สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะครับผมท่านมารับชมใน channel ของต้นยูสคาร์เกตเอศูนย์รวมรถมือสองแล้วก็วันนี้ผมอยู่ที่เดิมเลยครับที่บริษัทเพชรยนต์ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคัดเกรด A ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมเป็นรถคัดเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดในมีนบุรีวันนี้ผมมีรถสวยๆนะฮะมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับผมเป็น Toyota Fortuner 2.7V เครื่องยนต์เบนซินปี 2013 ราคาสุดพิเศษนะฮะ 520,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ สีดำสวยๆเลยตอนนี้ปรับสภาพ ภายในภายนอกเกือบสมบูรณ์แล้วนะฮะ เหลือตัวอุปกรณ์ ตกแต่งชิ้นส่วนบางอย่างเท่านั้นที่กำลังรอสั่งอะไหล่มานะฮะ ก็คันนี้สีเงาวับเลยนะฮะ ล้อยางโยโกฮาม่านะฮะ ขนาด 18 นิ้วนะครับผม นี่ฮะ ยางโยโกฮาม่ามาพร้อมล้อแม็กนะครับผมสวยๆเลยยางปี 19 ดอกยาง ยังใช้ได้อีกสัก 2 ปีนะฮะ ดอกยางยังเต็มอยู่เลย นี่ฮะ ตัวรถเป็นสีดำนะฮะ เป็นรุ่น 2.7V เบนซินสำหรับรถครอบครัว ถ้าใครชอบเครื่องเบนซินนะฮะ เหยียบติดเท้า นะครับ ใครชอบความเงียบนะฮะ ความแรง นะ ในตัวของตัวเครื่องยนต์เบนซิน 2.7V คันนี้สีดำสวยๆเลย เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่ผ่านแก๊สนะครับผม เป็นเบนซินล้วนๆนะฮะ สภาพเดิมสวยนะฮะ นี่ครับ แจ้งลูกค้าก่อนนะฮะ ทะเบียนนี้นะฮะ เป็นทะเบียนที่ลูกค้าเก่าขอคืนนะครับผม จะมีทะเบียนใหม่ให้นะฮะ รันเลขใหม่จากขนส่งให้เลยนะครับ ส่วนป้ายทะเบียนนี้ลูกค้าเก่าขอคืนนะฮะ ตัวป้ายนี้ไม่ได้นะฮะ ป้ายนี้คืนนะฮะ นี่นะครับ ด้านหลังของเขาก็สวยๆเลยนะฮะ มาพร้อมในส่วนของกล้องมองหลัง นะคันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ที่ซ่อนอยู่ตรงมุมป้ายบริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับ ขอบคิ้วโครเมียมสวยงามโลโก้ต่างอยู่ครบเป็นตัว 2.7V เบนซินนะฮะ ล้อยางอะไหล่ด้านล่างก็ครบเลยนะฮะ ด้านบนก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะฮะ แล้วไฟเบรกดวงที่3นะฮะ ตัว rack หลังคา นะ เป็นตัวแบบ rack หลังคาแบบยกนะครับผม นี่ฮะ สามารถเพิ่มเติมนะ แต่งสไตล์แบบทูเล่ได้นะฮะ ประตูด้านหลังเปิดมือนะฮะ แบบนี้ นะ ตัวรถสีดำภายนอกเป็นเบาะหนังสีครีมหรือสีเบจนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ เบาะ3แถว9ที่นั่ง อ่ะ3แถว7ที่นั่งนะฮะ นี่ครับ แถวที่3ก็สามารถพับเก็บได้แขวนข้างได้นะครับ รถสวยๆนะฮะ วันนี้มาเสิร์ฟรถสวยอีกคันหนึ่งนะฮะ ถ้าใครชอบตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ 2.7V เบนซิน นะครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆนะฮะ น้ำมันล้วนนะฮะ ไม่ติดแก๊สนะฮะ แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าเลขไมล์เดิมๆของเขาจะอยู่ที่ 180,000 กว่าโลนะฮะ ราคาก็เร้าใจนะฮะ 520,000 บาทเท่านั้นเอง นะฮะ รถสภาพสวยเดิมนะฮะ นี่ครับ ด้านหลัง นะฮะ ฝาท้ายเดิมๆไม่มีขยับนะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดนะครับ ตะเข็บรอยซีลเม็ดอาร์คเดิมนะฮะ นี่นะครับ แต่เรื่องของความสวยงามรายละเอียดของตัวสีรถเนี่ย นะเรามีเก็บรายละเอียดตัวสีให้อยู่แล้วนะเป็นธรรมดาของรถมือสอง นะแต่ว่าโครงสร้างเดิมๆนะฮะไม่มีการชนไม่มีการ เบียดไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำ ตีลังกากับเครื่องกับสีตัดต่อย้อมแมวไม่มีนะฮะ นี่นะครับ สวยงาม ก็โครงสร้างยังคงเป็นโครงสร้างเดิมนะฮะจากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ นี่นะฮะสวยงามนะฮะ รถมือสองเนี่ยรายละเอียดตัวพื้นผิวในส่วนของตัวโครงสร้างรถเนี่ยเราเน้นความเดิมนะฮะเน้นความเดิม ส่วนเราจะเก็บรายละเอียด ริ้วรอยเล็กๆหน่อยๆนะฮะผมให้มันสวยนะฮะให้ลูกค้ารับไปเนี่ยเหมือนรถใหม่นะฮะ นี่ครับนี่คือเสน่ห์ของรถมือสองนะฮะคัดเกรด A จริงๆนะครับ คันนี้ราคา 520,000 บาทเท่านั้นนะฮะเป็นตัว Fortuner นะครับปี 2013 โฉมหน้าแชมป์นะฮะ รายละเอียดตรงนี้ก็เดิมๆเลยหัวน็อตเดิมๆนะฮะนี่ฮะ เดิมๆน็อตเดิม ฝาท้ายเดิมนะครับ ฝาท้ายเดิมจากศูนย์เลย เอาละฮะมาดูด้านหน้ากันบ้างว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวด้านหน้านะฮะ นี่นะครับตัวด้านข้างล้อนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะฮะ ล้อแม็กอัลลอยโทษทีขนาด17นิ้วนะครับผม17นิ้วจากศูนย์เดิมๆเลย ยางเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ปี 2019 ดอกยางก็ยังใช้งานได้อีกยาวนะฮะดอกยางยังเต็มอยู่เลย นี่ฮะ ด้านข้างนะฮะมือจับเป็นโครเมียมนะฮะตัวบันไดข้างก็เป็นสีดำแบบนี้ นะตัวสีรถเงาเงาวาวมากๆเลยนะฮะลงน้ำยาขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วกุญแจเป็นรีโมทดอกไข นะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนด้านในของเขาก็จะเป็นสีเบจนะฮะสีครีมเบาะหนัง นะฮะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ1ตัว มีตัว scuff plate ให้ด้วยนะฮะที่เป็นตัวสแตนเลสนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะสวยงาม ภายในดูสว่างไสวดีนะครับผม ตัวเบาะภายในสีครีมเนี่ยมันทำให้รถภายในระดับสายตาเราดูว่ามันกว้างนะฮะมันจะไม่อึดอัดถ้าใครชอบสีครีมนะมันดูสว่างตาดีนะครับ คันนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ4 speed นะครับ นะ4 speed แล้วก็หน้าจอ DVD กล้องมองหลังนะฮะระบบนำทาง Navigator Map แผนที่มีให้ครบเลย นะฮะระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ นี่ฮะระบบแอร์ออโต้ คอนโซลด้านหน้าสวยงามแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับผม นี่นะครับสวยงาม กระจกด้านข้างนะครับพับปรับองศาระบบไฟฟ้านะครับผม ตัวปรับเรือนไมล์นะฮะหน้าไฟเรือนไมล์นะครับปรับระดับไฟหน้านะครับการขโมยมีให้นะครับ ก็ standard เดิมๆจากศูนย์เลยนะฮะคู่ตัวไม่ได้มีแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมนะฮะ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้1บานฝั่งคนขับ บุนุ่มมาให้เป็นสีครีมเหมือนกันนะฮะ รถสวยน่าใช้นะครับผม 2.7V เบนซินนะครับถ้าใครชอบเครื่องเบนซินคันนี้ มี1คันในร้านนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วตอนนี้ก็ปรับสภาพเกือบสมบูรณ์แล้วนะฮะ สวยงามภายในภายนอกสะอาดนะฮะ นี่ครับ สวยงามนะฮะคันนี้นะฮะราคา 520,000 บาทนะฮะเจ้า Toyota Fortuner 2.7V เบนซินนะฮะขับเครื่อง2ล้อ นะฮะปี 2013 หรือ Toyota Fortuner หน้าแชมป์ที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะ ราคาเพียง 520,000 บาทเท่านั้นนะคันนี้ คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามนะฮะ รายละเอียดตัวรถสมบูรณ์นะครับผมก็พร้อมใช้งานเลย นะทีมงานเราขัดสีฉวีวรรณให้เรียบร้อยแล้วนะทำสปาภายในภายนอก แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คทุกอย่างระบบแอร์เครื่องยนต์นะฮะเครื่องเสียง แล้วก็ช่วงล่างต่างๆนะฮะถูก test ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะล้อเดิมๆเลยนะไม่มีรอยเบียดนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะฮะการันตีได้เลยนะฮะกระจกเดิมแท้จากศูนย์โตโยต้าทุกบานนะครับไม่มีการเปลี่ยนกระจก ภายในก็ดูสวยงามนะครับ น่าใช้งานเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจแต่เราลองมาสตาร์ทรถ แล้วดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันหน่อยนะฮะ คันนี้ผมแจ้งไปแล้วนะเลขไมล์ก็อยู่ประมาณ 180,000 กิโลนะครับ เลขไมล์เดิมๆไม่มีการกอไม่มีการปรับไมล์นะครับไมล์มา 200,000 ไมล์แสนกว่าไมล์ 40,000 50,000 เราก็แจ้งลูกค้าตามตรงนะฮะ ไม่มีการมาปรับมาเปลี่ยนมากอใหม่นะครับหมดยุคสมัยแล้วนะฮะผมไม่มีกอใหม่แล้วนะฮะแจ้งตามตรงเลยเน้นคุณภาพของรถแล้วนะฮะ ตอนนี้รถมือสองเรานี่เกรด A นะฮะมีเยอะมากนะครับ คุณภาพของเต็นท์รถมือสองตอนนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะอัปเกรดกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะฮะเมื่อก่อนเนี้ย การซื้อรถมือสองเนี่ยลูกค้าจะกลัวกันนะฮะแต่ตอนเนี้ย รถมือสองเราเป็นโชว์รูมเลยนะฮะแล้วก็คุณภาพเกรด A จริงๆนะครับบางคันไมล์มาหลักพันก็มีนะครับ คันนี้นะฮะก็แจ้งตามตรงนะฮะเลขไมล์ที่ 187,166 กิโลเมตรนะครับ ตัวจอนะฮะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ นะฮะตัวแมปแผนที่มีครบนะครับผมตัวนี้ นี่นะฮะสามารถปรับ volume ลด volume ที่พวงมาลัยได้นะฮะเป็นระบบ multifunction ระบบแอร์เป็นแอร์ auto นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวที่จุดบุหรี่นะครับแอร์หลังนะครับผม USB ต่างๆ สาย AUX USB แล้วก็ตัวแปลงไฟ ตรงนี้นะฮะสวยงาม ที่เก็บเหรียญ นามบัตร คอนโซลสวยนะฮะเป็นลายไม้นะฮะออกสีเทาดำ นะครับตัดขอบไปด้วยโครเมียมสวยงาม นะฮะ แล้วก็คันนี้ก็มาพร้อมกล้องมองถอย นี่นะฮะกล้องถอยหลัง ครบนะฮะผมอุปกรณ์พื้นฐานก็ครบเลย นะเพดานก็สะอาดสะอาดดีนะฮะที่ใส่แว่นตา ไฟส่องเก๋งนะฮะสี warm light นี่ครับเพดานสะอาดสะอาดดีนะฮะ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้นะครับผม ราคาย่อมเยาด้วยนะ 520,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆตามที่ผมแจ้งไปนะฮะ 180,000 กว่าโล นะไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์สภาพรถนี่ปรับสภาพเกือบสมบูรณ์แล้วนะฮะนิดหน่อยนะฮะก็จะครบ 100% แล้วตัวนี้ วันนี้ก็จับมารีวิวให้กับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวราคาประหยัด นะใครที่สนใจเครื่องเบนซินนะฮะ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ 520,000 บาทเท่านั้น Toyota Fortuner นะฮะรถครอบครัว 7 ที่นั่ง นะฮะอันดับหนึ่งขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะฮะเป็นรถอันดับหนึ่งยอดนิยมนะในกลุ่มรถของ PPV ในบ้านเรา กี่ยุคกี่สมัย ก็ครองตลาดมาตลอดยาวนานนะฮะอันดับหนึ่ง นะฮะอะไหล่หาง่ายนะฮะ ไม่จุกจิกนะฮะแบรนด์ตลาดคนนิยม ราคาขายต่อก็ยังดีอยู่ นะครับผมนี่แหละฮะ ที่มาของ Toyota Fortuner ที่ทุกคนถามกันบอกว่าทำไม Toyota Fortuner ราคาแพงนะฮะ ราคาสูงกว่า รุ่นอื่น ถ้าเปรียบเทียบในกลุ่มของรถมือสอง นะฮะที่เป็นรถกลุ่ม PPV 7 ที่นั่งเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นค่ายอื่น ในเกรดปีเดียวกันนะครับผมทำไม Toyota ราคา สูงกว่าก็ต้องแจ้งตามตรงว่า Toyota เนี่ย เป็นรถกลุ่มตลาดนะฮะที่ทุกคนเนี่ยที่ อันดับหนึ่งนะฮะ เป็นรถกลุ่มตลาดอันดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรถที่คนนิยมนะฮะและคนต้องการสูง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาไม่ว่าจะเป็นราคารถมือสองนะฮะหรือว่าราคาป้ายแดง ก็จะเหลื่อมๆนะฮะกว่าที่อื่นนะครับผม เพราะเรื่องของหนึ่งนะฮะตัวศูนย์บริการที่มีอยู่ทั่วประเทศ อะไหล่หาง่ายนะฮะไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายนะฮะ maintenance ราคาไม่สูง นะฮะแล้วก็ใช้ยาวๆทนๆนะครับ ตัวเกียร์ตัวเครื่องยนต์ทน นะครับผม นี่นะฮะ จึงเป็นที่มาของ Toyota เนี่ยเป็นรถตลาดนะครับ ราคาขายต่อก็ยังดีนะฮะ นี่นะครับ 520,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับผม Toyota Fortuner 2.7V เบนซิน ปี 2013 นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะ เครื่องเงียบนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเหยียบติดเท้านะฮะสำหรับตัวเครื่องเบนซินปุ๊ดปัด ตามใจสั่งเลยนะฮะ ตัว scuff plate ก็มีให้ทุกบานประตูเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของฝั่งด้านหน้านะฮะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะฮะ ตัวเบาะแล้วก็ปรับสภาพผิวเบาะให้ใหม่นะฮะกิ๊บเลยนะฮะเนียนใส นะเนียนใสเลย นี่ครับ สนใจคันนี้นะฮะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับผม 520,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 2.7V เบนซินนะครับผม รถเดิมๆนะฮะไม่ติดแก๊สนะครับ กระจกเดิมแท้จากศูนย์โตโยต้าทุกบานนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจก ทุกบานเลยนะฮะรอบคัน โครงสร้างเดิมรถสวยนะฮะคันนี้ น่าใช้งาน ราคาย่อมเยานะฮะ 520,000 บาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์แจ้งตามตรง 180,000 กว่าโล ไมล์เดิมไม่มีการกอ นะฮะสีดำนะฮะลงขัดเงาให้เงาวับเลย นี่นะฮะปรับสภาพตัวทำความสะอาดภายในภายนอกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เหลือมีบางส่วนเท่านั้นที่ปรับเพิ่มเติมรับรองคันนี้นะฮะก่อนส่งมอบสวยกริบแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นกระจกพับปรับด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับชุดโคมไฟด้านหน้านะฮะนี่ครับ โฉมหน้าแชมป์ นี่ฮะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะชุดโคมไฟด้านหน้านะฮะเป็นโคมไฟ โปรเจคเตอร์นะครับไฟสปอตไลท์มีครบเลยนะครับ สวยงาม นี่ฮะ ถ้าเป็นตัว Fortuner นะครับสังเกตง่ายๆคือตัวเครื่องเบนซินตรงนี้บริเวณฝากระโปรงตรงนี้นะฮะมันจะไม่มีจมูกตรงนี้ นะไม่มีจมูกตัวระบายอากาศตรงนี้จะเป็นเครื่องเบนซินแต่ถ้าเป็นดีเซลมันจะมีจมูกบริเวณตรงนี้นะฮะสังเกตง่ายๆเลย นะระหว่างเครื่องเบนซินกับดีเซลดูยังไงบางคนดูแว็บแรกนะฮะภายนอกเนี่ย ดูยังไงพี่ เครื่องเบนซินกับดีเซลดูยังไงนะฮะเพราะว่าองค์ประกอบ ทั่วไปทุกอย่างดูภายนอกเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ก็ดูที่ฝากระโปรงนะครับผมนี่ฮะ ฝากระโปรงจะเรียบไปเลยนะฮะไม่มีจมูกนะฮะบนฝากระโปรงนะ ฮะแต่ถ้าเป็นดีเซลจะมีจมูกตรงบนฝากระโปรงนะครับ ก็ดูพื้นฐานง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างห้องเครื่องของคันนี้กันนะครับสำหรับตัว 2.7V เบนซิน นะครับสีดำหล่อๆคันนี้ราคา 520,000 บาท แต่ตามมาดูห้องเครื่องครับผมตามมาครับ เอาละครับเราตามมาดูโครงสร้างห้องเครื่องแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เบนซินคันนี้กันนะครับผมมาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะฮะ ตัวสภาพห้องเครื่องภายในก็ทำการขัดสีฉวีวรรณให้เรียบร้อยแล้วนะฮะปรับสภาพให้ใหม่กิ๊กเลย นะไม่ว่าจะเป็นบริเวณรอบนอกตัวคานหน้านะฮะเดิมๆนี่นะฮะคานหน้าห้องเครื่องเดิมๆเลยตรงนี้นะตัวโค้ดต่างๆ ตัวเลขต่างๆอยู่ครบนะครับผม นี่ครับ เดิมๆเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นแถบสีที่มันถูกกินไป นะเนื่องจากตัวขอบยางด้านบนตรงนี้นะฮะที่มันกัดตัวสีคานหน้า นะฮะ ไม่มีการพ่นทับนะครับผมไม่มีการเก็บสีไม่มีการพ่นทับ ก็ยังคงความเดิมนะฮะคานหน้าเดิมๆบ่งบอกถึง การเกิดอุบัติเหตุคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมตัวน็อตตรงนี้นะฮะที่ยึดตรงนี้3ตัวนะฮะอยู่ในคงสภาพเดิม นะครับหัวน็อตไม่เปลี่ยนสีนะฮะตัวยึดฝาโปรงตรงนี้นะ หัวน็อตไม่เปลี่ยนสีนะครับผมถ้าเป็นสีใดสีหนึ่งสลับกันอย่างเงี้ย3ตัวนี้มีการถอดมีการไข นะก็ให้สันนิษฐานว่ามีการชนมานะแต่คันนี้เดิมๆนะไม่มีการเปลี่ยนสีหัวน็อตนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะฮะ นี่ครับเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยเบนซินล้วนๆนะฮะไม่มีการติดแก๊ส นะครับไม่มีการติดแก๊ส แบตเตอรี่ปี 64 ด้วยนะครับคันนี้ แบตเตอรี่ใหม่ด้วยปี 64 นะฮะวันที่ 12 เดือน 1 64 เป็นแบตพานานะครับ เป็นแบตแห้งนะครับพานานะตัวแผ่นเพจนะก็สมบูรณ์ แนบสนิทกับตัวคานนะฮะไม่มีรอยงัดแงะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะสังเกตว่าเครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุด ไม่มีสะอึกนะฮะหรือว่า ตัวเครื่องผิดสังเกตใดๆนะฮะ ตัวน็อตต่างๆนะแก้มซ้ายนะฮะ หัวน็อตแก้มนะฮะก็ยังอยู่คงเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนสีไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขัน ฝากระโปรงก็เดิมๆเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะตัวซีลต่างๆตะเข็บรอยซีลเดิมๆนะฮะตัวปั๊มตัวนูนต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆอยู่เดิมครบ นะครับโครงสร้างเดิมนะฮะรถโครงสร้างเดิม นะครับสติกเกอร์ต่างๆก็อยู่ครบนะฮะ นี่นะฮะ 2.7V เบนซินนะฮะปี 2013 นะฮะราคาอยู่ที่ 520,000 บาทเท่านั้นนะครับ 520,000 บาทเท่านั้นนะฮะรถสวยโครงสร้างเดิมนะฮะปรับสภาพเกือบ 100% แล้ว ตอนนี้นะจับมารีวิวให้กับลูกค้าที่กำลังมองหา รถครอบครัวนะฮะอยากได้เครื่องเบนซิน เครื่องสะอาดสะอาดนะครับเงียบๆเหยียบติดเท้านะครับผมแล้วก็เป็นรถครอบครัวที่น่าสนใจและราคาย่อมเยาด้วยสำหรับตัวเบนซินราคาจะถูกกว่าตัวดีเซล นะครับผม ราคาอยู่ที่ 520,000 บาทเท่านั้นได้ปี 13 ด้วย ถ้าเป็นปี 13 ดีเซลตัวนี้นะฮะราคามันจะไปที่ 6 กว่า นะถ้าเป็นดีเซลนะ 6-7 เลยทีเดียวแต่คันนี้ราคาอยู่ที่ 520,000 บาทนะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สภาพเดิมๆ สวยเลยน่าใช้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ถ้าใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ 095 056 6926 นะฮะ Toyota Fortuner รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะที่ขายดีแบรนด์ยอดนิยมในเมืองไทยบ้านเรา นะราคาขายต่อก็ยังดีอยู่ตลอดกาลสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ นะฮะราคารถมือ 2 ก็เป็นราคาที่ เหลื่อมกว่าแบรนด์อื่นๆมานะครับเพราะว่าเนื่องจาก 1นะอะไหล่หาง่ายยอดนิยมนะฮะดูแลรักษาง่ายนะครับ เป็นรถตลาดนะคนนิยม นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับผม สวยๆเลยนะฮะปรับสภาพเกือบเสร็จแล้วนะฮะ จับมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันก่อนนะครับ Toyota Fortuner สวยใสนะครับ 2.7V เบนซิน นะฮะไม่ติดแก๊สสภาพเดิมๆนะฮะผมเชื้อเพลิงเบนซินล้วนๆนะใครสนใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 095 056 6926 หรือว่า add ไลน์ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะครับ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ เอกสารจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะครับต่างจังหวัดนะฮะเพียงแค่จองล็อกรถไว้ 5,000 บาท ก็เตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ เรามีเจ้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ท่านถึงบ้านเลยนะครับพอเรื่องผ่านก็เดินทางมารับรถ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ ไปส่งหน้าบ้านได้เลยนะฮะเป็น private นะมีรับประกันตลอดเส้นทางด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะ 2.7V เบนซินขับ 2 ปี 13 Toyota Fortuner ขวัญใจมหาชนนะฮะราคา 520,000 บาทเท่านั้น โทรมาที่เบอร์ 095 056 6926 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ